สวัสดีครับ ผมแม็กแอดมินเพจ Megamaxx Journey นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาอัปเดตมุมถ่ายรูปสวยๆในกรุงเทพกันนะครับ และ location ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง location ที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน จะบอกว่าตอนนี้นะครับที่นี่กระแสแรงมากๆนะครับถือว่าเป็นปอดแห่งใหม่สุดยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ที่นี่เลยครับสวนป่าเบญจกิติ ตามเข้ามาเลยครับไป เย้ ที่นี่นะครับมีพื้นที่รวมกว่า 450 ไร่นะฮะที่ถูกปรับปรุงจากโรงงานยาสูบเดิม ให้กลายเป็นสวนสวยร่มรื่นกลางใจเมืองย่านสุขุมวิทครับ จะบอกว่าบรรยากาศช่วงเย็นที่นี่ดีมากเลยนะครับทุกคนเหมาะมากๆที่แบบว่าจะมาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายหรือจะมานั่งเล่นปิกนิกนะครับและหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับคืออะไรรู้ไหมฮะคือสะพานสกายวอล์กนะครับที่มีระยะทางยาวกว่า 2 กิโลเมตรนะครับที่สามารถเดินเชื่อมไปยังสวนลุมพินีได้ด้วยอีกด้วยครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตมุมถ่ายรูปสวยๆกันที่นี่ใช่ไหมครับแต่ว่าผมไม่ได้พกกล้องใหญ่มานะครับผมพกนี่มาเลยฮะ OPPO Reno7 5G นะครับเป็นสมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุดจาก OPPO นะครับบอกเลยนะครับว่าฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ ซึ่งดีไซน์และก็รูปลักษณ์ของ OPPO Reno7 5G ตัวนี้นะครับถือว่าพิเศษมากๆเลย กับตัวเครื่องสี Star Tales Blue นะครับสีสันที่ไม่หยุดนิ่ง ที่มอบเอฟเฟกต์ระยิบระยับเปล่งประกายดั่งฝนดาวตกนับล้านบนฝาหลังของโทรศัพท์ พร้อมเอฟเฟกต์แสงสะท้อนที่สามารถเปลี่ยนไปตามมุมมองต่างๆ ได้ด้วยนะครับ และสำหรับฟังก์ชันที่ถูกใจผมเป็นพิเศษในรุ่นนี้นะครับก็ต้องยกให้กับการทำงานของ Bokeh Flare Portrait นะครับเพราะว่าเขานะฮะสามารถถ่ายวิดีโอ Portrait ได้ทั้งกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังเลยแหละครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่อยากนำเสนอมากๆนะครับคือการถ่ายภาพนิ่งในโหมด Portrait นะครับที่ต้องบอกว่าโปรเหมือนกล้อง DSLR เลยครับ ซึ่ง OPPO Reno7 5G ตัวนี้นะครับเขามีอัลกอริทึม AI แบบอัปเดตของ OPPO ที่จะช่วยควบคุมเอฟเฟกต์ระยะชัดลึก แล้วก็ดวงไฟ bokeh ให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ซึ่งเรานะฮะสามารถปรับค่า F ได้สูงสุดถึง 25 ระดับเลยนะครับ พร้อมระบบช่วยเพิ่มการจดจำวัตถุได้ดีเยี่ยมอีกด้วย คือเหมือนว่าควักกล้องใหญ่ออกมาแต่ถ่ายง่ายกว่าเยอะเลยครับ ถือว่าจะเป็นประสบการณ์การถ่ายภาพระดับมืออาชีพได้เหมือนกล้อง DSLR เลยแหละครับ ทุกคนครับวันนี้นะฮะถ้าผมมาคนเดียวนะครับมันก็จะดูเหงาๆไปใช่ไหมครับผมก็เลยนัดน้องสาวคนหนึ่งนะครับวันนี้มาเป็นแบบให้นะครับ ขอต้อนรับน้องบีฮัลลินสวัสดีครับโอ้โห
เย้ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอนานมากจริง
วันนี้พร้อมไหม
พอมากดูจากชุดหนูสิ
costume คือจะเต็มมาก
เออ พอดีมาที่นี่ครั้งแรกแล้วแบบเห็นในรูปคือมุมถ่ายรูปเขาเยอะมากแล้วสวยมากก็เลยต้องจัดเต็มนิดนึง
ใช่จริงๆเนี่ยเราก็เห็นช่วงนี้คือเขาแชร์กันในเฟซเยอะมาก
เขาฮิตมากช่วงเนี้ยตอนเย็นอะแสงมันจะสวย
เห็ นในรูปว่าสวยแล้วคือแบบว่ามาที่จริงคือสวยกว่าอีกเยอะเลย
ใหญ่กว่าด้วย
แล้ววันนี้นะจะบอกว่า
รับรองรูปปังแน่นอน
บีจะต้องรับบทเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวที่จะมาสอนโพสท่าถ่ายรูป
ได้ปะ
ได้เหรอ <laughs> โอเคไปกันดีกว่าครับไป
ไปกัน
เฮ้ยวันนี้มันสวย
เฮ้ยสวย
ถ่ายวิดีโอ
ถ่าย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 ให้หน่อย ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่เฮ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ย MV หรือเปล่าวะ ชอบ
<laughs> บีรู้ไหมว่าทำไมแบบว่าเราถึงเลือก location นี้
ไม่รู้
จะบอกว่าเทคนิคนึงนะครับสำหรับการถ่ายภาพ portrait บอกหลายๆคนไว้เลยนะเราควรเลือกแบบ background ที่มันมีแบบต้นไม้เขียวๆเยอะๆอะไรอย่างนี้
งั้นที่นี่เราตอบโจทย์มากอะดิ
ใช่เพราะว่าเราถ่าย portrait มาถ้ามีแบบต้นไม้เยอะๆเป็น background แล้วระยะคนอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย bokeh มันจะแบบเป็นดวงๆวิบวับสวยๆมากๆเลยถ้าอากาศที่นี่มันดีกว่านี้ก็
เฮ้ยไม่แต่ลมมันดีมากเลยนะตอนเนี้ย
จะดี ใช่ใช่ใช่คือตอนเย็นจะบอกว่า
เฮ้ยพี่แม็กตรงนี้สวยถ่ายรูปภาพนิ่งที่ไหนดีวะ
โอเคโอเคทุกคนครับจะบอกว่าการถ่ายภาพนิ่งของ OPPO Reno7 5G ตัวนี้นะครับเขาสามารถปรับค่า F ได้ถึง 25 ระดับเลยนะฮะวิธีการนะครับก็คือเนี่ยก็เข้าไปที่กล้องนะครับแล้วก็กดไปที่โหมดรูปคนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ OPPO Reno7 5G ตัวนี้นะครับเขาสามารถปรับค่า F ได้ถึง 25 ระดับนะครับเนี่ยกดเข้าไปตัวนี้เลยฟังก์ชันนี้นะครับนี่ 0.95 ก็คือเบลอมากๆเลยนะฮะนี่ก็ค่อยๆดูนะครับเราสามารถปรับลดลงมาความชัดความเบลอนะครับนี่ถ้ามาที่ F16 นะครับก็คือภาพก็จะชัดนะครับ วันนี้จะมาบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับสำหรับการถ่ายภาพผู้หญิงที่ตัว size mini อ่ะบีสูงเท่าไหร่
158
158 เทคนิคของบีปกติเวลาถ้าถ่ายภาพอยากให้ตัวเองดูสูงคืออะไรรู้ไหม
ให้คนถ่ายนั่งลง
อ๋อใช่ถูกต้องครับเราต้องถ่ายเสยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการถ่ายเสยกับไม่เสยดีกว่านะ เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ดีมากมูดดีมากมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก
เนาะ
อยากจะบอกว่าถ้าใครจะมานะคะแนะนำให้แต่งตัวน่ารักน่ารักมาได้เลยเพราะว่ามุมถ่ายรูปคือเพียบ
ใช่ บรรยากาศมัน feel เหมือนแบบต่างประเทศเนาะเนาะ
เหมือนอยู่เกาหลีเหมือนอยู่เกาหลีเลยใช
feel เกาหลีเกาใจ
่
<laughs> จะบอกว่าการออกมาเที่ยวแต่ละทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องพกกล้องมานะแค่บอกว่ามีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเนี่ยก็คือแบบว่าได้ภาพจัดเต็มเลยใช่
เอาอยู่
OPPO Reno7 5G ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์สาย Portrait จริงๆทั้งว่าวิดีโอทั้งภาพนิ่งคือออกมาแบบว่าเจ๋งสุดๆเลยครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยลองถ่ายรูปด้วยโหมดนี้มาก่อนนะครับคือผมอยากให้ลองจริงๆนะฮะเพราะว่าจะต้องติดใจในความสวยของโหมดนี้จาก Reno ที่ยืนหนึ่งในเรื่องของการถ่าย Portrait จริงๆครับ
โหถ่ายมาทั้งวันแล้วแบตยังเต็มอยู่เลยอะพี่แม็กอึดมากอะ
จะบอกว่าไม่ใช่แค่แบตอึดนะ รุ่นนี้นะครับเขามี 65 วัตต์ SuperVOOC Charge นะครับเขาสามารถใช้แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับได้ภายใน 31 นาทีเต็ม 100% เลย
หูไวมาก
ไวจริงๆ คือครึ่งชั่วโมงคือชาร์จเต็ม
เจ๋งว่ะ
100% เลยอะ
เฮ้ยได้ว่ะได้เลย
บอกแล้วของมันต้องมีสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่สนใจ OPPO Reno7 5G ตัวนี้นะครับก็สามารถไปจับจองกันได้แล้ววันนี้นะฮะที่ร้าน OPPO Brand Shop นะครับแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการ ราคาเพียงเครื่องละ 16,990 บาทเท่านั้นครับยังไงวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับบีกับผมนะครับต้องขอตัวไปถ่ายรูปเล่นกันต่อก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไป